สวัสดีจ้าทุกคน กินข้าวกัน ข้าวเช้า เช้าแต่ไม่เช้า 10 กว่าโมง 10 โมงกว่าละ กับข้าวเดิม ต้มจืด กินข้าวเช้าแต่เกือบเที่ยง มา ลุย กินคำใหญ่ๆ โลดเนาะ กินคำน้อยมันบ่แซ่บ เอาลอง ลิ้นคือยาวแท้ แซ่บแฮง มาเด้อ มาเด้อ เปิดกันแล้ว ผักคะน้าเหลือแต่เมื่อวาน ยังแซ่บอยู่ แซ่บคือเก่า คะน้าปลากระป๋อง งามบ่ได้ให้กินข้าวมื้อละคาบ ยกสูงนะ แกงจืดวุ้นเส้น แกงจืดแตงกวา ยัดไส้ คำข้าวคือใหญ่แท้ อยากอายเพื่อน เอาสายฮา บ่เน้นสวย เอาความตลกไปก่อน เสียงยำข้าวคือดังแท้ แซ่บ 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 คะน้าปลากระป๋อง เมนูเดิม กินคนเดียวแซ่บคือเก่า แค่นี้ก่อนเนาะ พอหอมปากหอมคอ